ยกต่อไปนี้เป็นยกที่สอง น่าจะเป็นยกที่ไม่ต้องคิดนานแล้วครับคิดได้ทำเลยครับ รางวัลดูเดือดในแต่ละสัปดาห์มีมอบให้กับนักมวยที่ชกกันได้ดุเดือดครับ ถ้าดูเดือดมากๆก็จะบันทึกเอาไว้แล้วก็ได้ลุ้นดูเดือดแห่งปีไปในตัวด้วย เพราะนั้นใช้สิทธิ์นะครับนักมวยยกต่อไปเป็นยกที่สองคู่ที่สองครับ มุมแดง เอฟ สามสิบห้า จากเมืองบุรีรัมย์น้ำเงินเสมอสิงห์จากจังหวัดสุรินทร์ครับ
แหมมีมามีเสียงเชียร์ครับ เอฟ สามสิบห้า โอ้กองเชียร์มาเยอะ
ถือว่ามีมี เอฟ ซี
เอฟ ซี มา อ่ะมาดูว่าคู่นี้จะจบสั้นหรือเปล่า คู่แรกจบสั้นครับยกแรก มวยขวาด้วยกันทั้งคู่ ขยับครับ ยกหนึ่งนี่ มองดูเหลี่ยมดูมุมดูชั้นเชิงของคู่ต่อสู้ ยกนี้น่าจะมีอะไรให้เห็นแหละครับ
ขยับเข้าไปครับเสมอสิงห์แม่จะออกแข้งครับดึงไว้ก่อน ยังระมัดระวังทั้งคู่ครับเจาะฐานล่างครับเสมอสิงห์คืนมาดึงหลบได้ครับ
เป็นยกที่สองแล้วครับเน้นเจาะยางเจาะฐานล่างครับ ประมาทไม่ได้เหมือนกันคู่นี้ครับมาดูว่าใครจะป๊อก มาใครจะป๊อกใครจะพลาดครับพลาดก็โดนได้ครับแบบวัฒนชัยฮะ โอ้เจอฮุกซ้ายของนินสั้นๆครับเข้าเต็มกระโดงคางครับ จุดสลบพอดี ว่าไม่หนีเหมือนกันครับ เอฟ สามสิบห้า ถอยแบบช้าๆไปขวาต่อยขวาเอาแล้วครับหนึ่งสองโอ้เอาแล้วครับ ต่อยจังหวะบวกมาของใครของมันแล้วครับอย่างนี้ฮะห้ามกระพริบตาแล้วสัญญาณมาแล้วครับมีโอกาสสูงเลยที่จะไม่ครบห้ายกอีกคู่หนึ่ง
หัดเท้าเข่าศอกมาครบทีเดียวครับ มีโอกาสครับ จบสั้นเหมือนคู่แรก
โอ้เห็นนะครับเห็นอาวุธเยอะๆของเสมอสิงห์เนี่ยครับเตะล่างแล้วเดี๋ยวขึ้นบน แม่แกใช้อาวุธแกสุดยอดจริงๆครับเตะล่างหมัดตามสับศอกใส่ แต่ว่าจะมียกที่สองอยู่ครับ การตกมือหล่นไม่ได้เด็ดขาดครับ เอฟ สามสิบห้า
ขยับเข้าหาครับนั่นแหละครับสับศอกซ้ายครับแม่ถักถากไปนิดเดียวครับโอ้โหเกือบไปครับ
อ้าว
แม่แล้วครับจับเลยจับแม่แต่ตีไม่ได้ก็ดึงออกมาก่อนแล้วครับ
ถ้าโดนลูกเมื่อกี้นะครับลูกสับศอกของทางด้านเสมอสิงห์นี่ <laughs> ไม่อยากจะนึกภาพครับคนเปลเตรียมหามแฟนสนามก็เตรียมพร้อม มาแต่ว่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่า เอฟ สิบห้า ยังนิ่งๆอยู่ ยังมั่นใจในเกมอยู่จังหวะเตะซ้ายหน้ามา ต้องบังแล้วครับ ต้องบังแล้วครับอาวุธนี่ถ้าไม่บังเนี่ยโดนบ่อยๆนี่พับในเสมอสิงห์ แล้วก็ขู่ไปเรื่อยๆครับรุ่นพี่ครับยี่สิบเอ็ดปีเสมอสิงห์ ส่วนทางด้าน เอฟ สามสิบห้า นี่วัยสิบเก้าปี
เอาละครับ แลกศอกแล้วครับ ลงล่างแลกเข่า ศอกมาอีกแล้ว ขวาสวยครับเต็มแข้ง แก้ได้ดีครับแก้ได้ดีทีเดียว
สู้ครับ เอฟ สามสิบห้า เสมอสิงห์นี่แกเดินคู่ เอฟ สามสิบห้า หมดยกสอง